วันนี้เรามีเมนูที่แจ็คเนี่ยบอกว่าอยากจะรับประทานนะครับ ก็จะมีไก่ทอด มีพิซซ่าหน้าซีฟู้ด
ครับ
นะแจ็คบอกว่าแจ็คอยากกินเค้กนี่ก็คือเป็นเค้กของมาดามตวง
นี่พี่ตวงทำใจแอนมาให้ด้วยเป็ด
นี่ เป็ดย่าง
โอ้ย
นะฮะ แล้วก็นี่เลยมีไก่ทอดแบบชิ้นเล็กๆ แล้วก็มีกุ้งเผา
อ่า
นะครับ แล้วขอขอบคุณด้วยโต๊ะและเก้าอี้สวยๆที่ทีมงานจัดมาให้กับเราสองคนในวันนี้จาก Glitz Rental
ครับ
นะครับ แล้วก็ น้ำอัดลม
นะฮะของคุณไผ่ฮะ
คุณไผ่แม่บ้านของเรา
ใช่ครับ
พร้อมจะกินได้ยัง
ได้เลยพี่
นั่ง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 
โอ้ได้ครับ
พี่จะเสิร์ฟให้คุณ
แจ็คเอ้ย
จะกินไม่ต้อง
กินหมดอะตอนเนี้ยเมื่อวานพี่เชื่อไหมมีวันหนึ่งแบบผมโมโหหิวอะไอ้60
ราดน้ำ
วันที่เข้าโครงการเนี่ย ผมเกือบกินขาแม่ตัวเองแล้วอะ <laughs> คือแบบเห็นขาแม่เป็นขาหมูอะ
จะแดกค่ะ จะแดกขาแม่
ใช่พี่
ดีที่ไม่กินนะ
พี่ขอช้อนหน่อยนะพี่
อะไรนะโทษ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  หลังจากที่เราลดแบบทรหด
ฮะ
ซึ่งต้องขอบอกว่าการลดแบบที่เราลดกันเนี่ย
ครับพี่
ชาวบ้านเขาทำกันไม่ได้
ครับ
เรามีทั้งเทรนเนอร์ที่เชี่ยวชาญ
ครับ
เรามีทั้งหมอ
ครับ
เรามีทั้งผู้ดูแลเพราะว่าถ้าที่บ้านทำกันผมไม่แนะนำนะครับมันอันตรายพอสมควร
ครับ ครับ
ทีเนี้ยวันนี้เราผ่านไปแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากวันนี้คืออย่างนี้ถ้าเราปล่อยให้คุณกินทั้งจานเนี่ยมันมีโอกาสที่น้ำหนักจะแจ็คเนี่ยจะขึ้นกลับไปประมาณ12โล
ครับ
ภายใน1วัน เราจะไม่ให้มันขึ้นถึง12โล
ถ้าเรากินแล้วเราวิ่งเลยได้ไหมครับ
เฮ้ยวันนี้คุณจะปล่อยไหลจนพรุ่งนี้ผมรู้
อ๋อ
นะดังนั้นเราจะช่วยดูแลกันโอเคไหม
ได้ครับ
อ่ะดังนั้นจานนี้ขอปรับนิดนึงนะครับ ชิมนิดๆหน่อยๆให้เข้าใจรสชาตินะเราเอาพิซซ่ากลับไป
ใช่ สบายสบาย
แล้วผมให้คุณกินเป็ดนี่กุ้งใส่เข้าไป ยกกลับเอาละคุณแจ็ค
เหมือนลืมมันกุ้งมาครับ <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันพูนมากเลยนะพี่
อันนี้เนี่ยไม่ได้ทำเพื่อจะแค่ถ่ายในรายการ
ครับ
อันนี้คือเรื่องจริง เราไม่สามารถที่คุณกินทั้งหมดนี้ได้เพราะว่าพี่เคยทำแล้วและพี่ก็น้ำหนักขึ้นมา5โลภายในคืนเดียวและพี่ไม่สามารถรับได้ถ้าคุณจะขึ้น12โล เรารับได้ไหม
เอาจริงมันก็ไม่ได้ครับเพราะว่า ถ้าเราไปกินแล้วถ้าเอาที่พี่พูดมาขึ้น12โลผมว่าผมก็ไม่กล้าเสี่ยงหรอกครับ
พี่จะสอนให้เทคนิคที่จะกินเนี่ยแล้วก็มีความสุขอะคืออะไรรู้ป่ะ
ฮะ คืออะไรครับ
ค่อยๆเคี้ยว
อ๋อ
เอาไหม
ได้
เฮ้ยการค่อยๆเคี้ยวเนี่ยนะแล้วก็ลิ้มรสมันเนี่ยจะทำให้เราอิ่มง่ายอันนี้เป็นเทคนิคที่คนที่จะลดความอ้วนเขาไม่รู้ค่อยๆเคี้ยวเหมือนเคี้ยวเอื้องอ่ะพร้อมไหม
พี่ อ่า
พี่จะกินเป็นเพื่อน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใส่ปาก หลับตาแล้วนึกถึงรสชาติมัน ยัดใส่
โอ้ย
อย่าเพิ่งเคี้ยวอมไว้ก่อนอมไว้ก่อนเดี๋ยวพี่จะอมด้วย
ชิ้นแรกใน
จะรู้สึกน้ำมันเนาะ
น้ำมันครับ
น้ำมันเนี่ยต้องวิ่งอ่ะ ประมาณ 4-5 วัน กว่าจะสลายได้ ไม่ต้องคาย กิน กลืน จำไว้นะน้องเราต้องนึกเลยว่าถ้าเรากินลงไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราคิดว่ามันอร่อยถูกป่ะ
ใช่ครับ
แต่ต้องวิ่งอีก
ออกกำลังกายด้วย
มันต้องวิ่งเพื่อจะเผาผลาญไง
ครับพี่
ใช่ไหมอ่ะต่อไปอะไรเอ่ย
น้องเป็ด
น้องเป็ด เดี๋ยวรอพี่ด้วยดิ
ได้
เอาหนังด้วยไหม
เนี่ยนะครับได้เลย
จัดไป
แต่
คนเราเนี่ยส่วนใหญ่ น้ำหนักมันจะตีกลับมาหรือเรียกว่าโยโย่เพราะอะไรรู้ป่ะ เรายัดใส่ปากโดยที่เราไม่ดูเลยว่าเราเอาอะไรใส่ปาก แล้วเมื่อกี้คุณกิน2ชิ้นคำต่อไปอาจจะเป็น4ยัดใส่ปาก
ขอเปลี่ยนเป็นขิงแทนได้ป่ะ
อะไรนะ
เปลี่ยนเป็น
ยัดใส่ปากไปยัดไปยัดไป
ว้า
เป็ดโดนเชือด อร่อยไหม
มากครับ
เขาตายในหน้าที่อ่ะ เขาตายให้เรา ชิ้นสุดท้าย คืออะไรครับ
ไก่ทอดครับ
ดูมัน กินเข้าไป ค่อยๆได้แล้วแต่
เอาหนังออกได้ไหมครับ เพราะหนังมันลงยากครับ
นี่ไง นี่มันคือจุดเริ่มต้นอย่า
อ๋อยังเอาไม่ได้แล้ว
หยิบไก่ขึ้นมาหยิบไก่ขึ้นมา
เดี๋ยว
เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ที่แจ็คทำเนี่ย เขาไม่รู้ตัวว่าชีวิตเขาเปลี่ยน การที่คุณเอาหนังออกจากไก่เพราะคุณรู้อ่ะ มันคือจุดเปลี่ยนของชีวิต หลายคนทำไม่ได้ เพราะเขายังคิดว่าหนังมันสำคัญ คำสุดท้ายแล้วครับ
เอาน้ำจิ้มจะแบบ
ได้จิ้มอะไรก็ได้ วันนี้เป็นวันของคุณ
แต่น้ำจิ้มมันหวานไม่เอาดีกว่าพี่
เป็นไงบ้าง
ผมไม่คุ้นกับการกินแบบนี้แล้ว พอกินปุ๊บ
รู้สึกไง
เบื่อ
การกินฮะใช่ไหม
เบื่อการกินแล้วก็เบื่อแบบว่า มันดูไม่สนุกอ่ะมันดูไม่สนุกแบบว่ากินยัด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 อะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าเรากินสนุกมาตั้งแต่เด็กไง
ครับ
แล้วเราก็อยู่กับความกินแบบสนุก
ครับ
เพราะการกินสนุกเนี่ย มันนำให้น้ำหนักเราขึ้นหลังจากนี้ไป 1แจ็คจะกินอย่างช้าๆนะครับแล้ว2คือแจ็คก็จะมีความรู้มากขึ้นในการกินและทำให้การกินทุกครั้งเนี่ยเป็นอะไรที่มันทรมานแจ็คที่เหลือพี่ให้หมดนะ
ครับ
แต่อีกประมาณ3ชั่วโมงคุณกินได้ จานหนึ่งเข้าใจไหม เข้าใจปะ
หมายถึงว่ากินเหมือนเดิมเหรอ
อย่างที่คุณกินไม่กิน
อ๋อ
แต่อีก 3-4 ชั่วโมงคุณค่อยกินใหม่อะ
ครับ
เก็ตยังพี่ไม่ได้ให้คุณไม่ให้กินนะ
อ๋อเข้าใจละ ฮะฮะ
แต่หมายถึงว่าให้คุณกินครั้งหนึ่งอะเท่านั้นพอ
ครับ
หรือเยอะไป
เยอะไปครับ
ในโซเชียลเนี่ยเขามีคอมเมนต์เยอะมากไอ้อ้วนถ้ามึงผอม งานไม่มีเชื่อกู มึงเกิดมาเพื่ออ้วนและตลกกวนตีน